สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ชุดที่ใส่ไม่สมวัย ชุดที่ใส่ไม่สมวัย ดราม่าลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น โตเป็นสาว โซเชียลเสียงแตก ชอบชุดพละมากกว่า สร้างความสดใสในโลกโซเชียล อย่างน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น โตเป็นสาวแล้ว แต่มีหลายคอมเมนต์บอกว่าชอบน้องลิลลี่ในชุดพละศึกษามากกว่า สีม่วงดูสวยและเรียบร้อยดี สมกับวัยของน้อง บ้างก็ชมว่าอยากให้ลิลลี่โตและเป็นผู้ใหญ่จะได้ใส่ชุดที่ไม่เสียหายอะไร และเป็นคู่พี่น้องที่รักกันมากๆครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือนีรนาถเชื้อแหลม เพราะว่าถ้าใครติดตามสองพี่น้องคู่นี้จะได้เห็นโมเมนต์ความรักและความห่วงใยกันสุดๆของทั้งคู่ แต่คลิปล่าสุดนั้นก็ทำเอาแฟนๆถึงกับชอบใจเมื่อสองพี่น้องหยอกกันแบบน่ารัก พร้อมกับทำท่าทางเขม่นหมั่นไส้กันระหว่างที่ถ่ายรูปคู่อยู่ โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นทำสีหน้าท่าทางไม่พอใจที่ลิลลี่น้องสาวดูสวยแซ่บไม่เบา ส่วนลิลลี่เองนั้นก็ไม่น้อยหน้า เอานิ้วชี้ไปที่หน้าของพี่สาวคือเจนนี่ ก่อนที่จะถามว่าอันนี้ของจริงเหรอ ทำเอาเจนนี่เลิ่กลั่กและตอบว่าของปลอม ก่อนที่จะบัฟลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นกลับไปว่า แต่มีสามีแล้ว งานนี้ลิลลี่ไม่ยอมแพ้ สวนกลับทันทีว่า เดี๋ยวก็มีค่ะ ทำเอากองเชียร์ส่งเสียงดังกันสนั่น ส่วนพี่สาวนั้นก็ทำได้แค่ขบตัวเอง ซึ่งงานนี้ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ถามเจนนี่ต่อว่าเมื่อกี้พี่บอกว่ามีสามีกี่คน ซึ่งทำเอาเจนนี่ถึงกับอึ้ง ก่อนที่จะตอบกับน้องสาวเบาๆว่าคนเดียวค่ะ พร้อมกับยิ้มหวานโพสท่าสวยๆถ่ายรูปต่อ และหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆของทั้งคู่นั้นเข้ามาคอมเมนต์แซวสองพี่น้องแซวถึงความน่ารักของทั้งคู่กันเป็นจำนวนมาก และบอกว่าทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าเป็นพี่สาวน้องสาวที่รักกันมากๆสำหรับคู่เจนนี่และลิลลี่ ซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้พูดถึงการเปย์ซื้อรถหรูมินิคูเปอร์สีเหลืองราคาสูงถึง 7 หลัก เป็นของขวัญในฝันให้กับน้องสาวลิลลี่ ซึ่งน้องสาวคนเก่งนั้นก็ได้จัดหนักจัดเต็มเป็นของขวัญเงินล้าน อายุครบ 18 ปี ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ